สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เพชรทนงทำนายคู่หยุดโลก ทาเครุกับรถถังศึก ONE 172 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 เพชรทนง เพชรเฟอร์กัสอดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์วัย 39 ปี ออกมาแสดงความเห็นถึงคู่หยุดโลกระหว่างทาเครุ เซโกวากับรถถัง จิตรเมืองนนท์อดีตแชมป์โลก ONE มวยไทย ที่จะดวลกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งซูเปอร์ไฟท์ 5 ยก ขึ้นป้ายคู่เอกของศึก ONE 172 ถ่ายทอดสดสู่ 195 ประเทศทั่วโลก จากสนามไซตามะซูเปอร์อารีนาประเทศญี่ปุ่น ในวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคมนี้ เริ่มต้นเวลา 14 นาฬิกา ศึกระหว่างทาเครุกับรถถังถือเป็นไฟท์ที่แฟนมวยทั่วโลกรอคอย หลังจากคลาดกันมาในการประกบกันครั้งแรกในศึก ONE 165 เมื่อเดือนมกราคม 2566 ถึงเวลาที่ทั้งคู่จะได้เผชิญหน้ากันบนสังเวียนแล้ว โดยทางเพชรทนงในฐานะที่เป็นอดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งและจัดเจนในกติกานี้มานานได้ออกมาวิเคราะห์ และทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้เอาไว้ว่าสำหรับคู่รถถังกับทาเครุจะเป็นคู่ดุเดือดของรายการนี้ รถถังมีอาวุธหนักกว่า แต่ทาเครุได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์ โดยเฉพาะเวลาชกในบ้านเกิดเขาจะโชว์ฟอร์มเอาใจกองเชียร์ และต้องเดินบู๊ไม่หยุดแน่นอน ผมเชื่อว่าไฟต์นี้จะสนุกสมการรอคอยของแฟนกีฬาทั่วโลกครับ ศึก ONE 172 นอกจากคู่ทาเครุรถถังแล้วยังมีไฟต์ชิงเข็มขัดแชมป์โลกอีก 5 เส้น พร้อมด้วยทัพนักกีฬาระดับซุปเปอร์สตาร์จากทั่วโลก เตรียมระเบิดความมันในวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคมนี้ ทั้งรถถังทั้งทาเครุต่างเป็นมวยบู๊ลุยแหลก รับรองว่าคู่นี้มันแน่นอนครับ